สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่า เอ่อทำไมบางคนเรื่องเงินนี่ดูคล่องตัวจัง แต่บางคนก็เหมือนติดติดขัดขัดๆตลอด วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องแนวคิดจากบทสรุปหนังสือ Money Script นะครับ เขาบอกว่าไอ้ความเชื่อลึกๆ เรื่องเงินที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเนี่ย มันมีผลกับชีวิตการเงินเรามากๆเลย
ใช่ค่ะ บางงานวิจัยถึงก็บอกว่าอาจจะส่งผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสถานะการเงินเราเลยนะคะ
โหเยอะมาก งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าครับว่าบทสรุปนี้มันคืออะไร แล้วเราจะเอามาปรับปรุงเรื่องเงินของเราได้ยังไงบ้าง เริ่มเลยนะครับคำว่า Money Script เนี่ย เอ่อ มันคืออะไรกันแน่ครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือมันเป็นเหมือนชุดความเชื่อ หรือกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเงินที่มันฝังอยู่ในใจเราลึกๆค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะซึมซับมาจากครอบครัว คนรอบข้างหรือประสบการณ์เก่าๆ แบบไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ เหมือนเป็นโปรแกรมที่รันอยู่เบื้องหลังความคิดเราเรื่องเงิน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วที่น่าแปลกคือ เรื่องสำคัญขนาดนี้ แต่กลับไม่ค่อยมีสอนในโรงเรียนเนอะ
จริงครับ แล้วในบทสรุปเขาแบ่งประเภทไว้ยังไงบ้างครับ
ไม่ดี สกปรก แบบที่ สอง พวกบูชาเงินค่ะ เชื่อว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง เป็นคำตอบของชีวิต
อืมอืม
แบบ สาม คือพวกที่มองเงินคือสถานะ อันนี้จะใช้เงินเพื่อบ่งบอกความเหนือกว่าความสำเร็จ แล้วก็แบบสุดท้ายพวกระแวดระวังเงินค่ะ คือเน้นเก็บอย่างเดียว ไม่กล้าใช้ ไม่กล้าลงทุน
ฟังดูแล้วแต่ละแบบมันก็มีสุดโต่งไปคนละทางนะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ละค่ะ คือการที่เรามีแนวโน้มไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป มันมักจะสร้างปัญหามากกว่า
ครับ เข้าใจเลยคือต้องสมดุล ทีนี้บทสรุปก็พูดถึงชุดคิดคิดที่เอ่อที่มันนำไปสู่ความมั่งคั่งด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีหลายข้อเลยที่น่าสนใจมาก ๆ ข้อหนึ่งคือ การให้ความสำคัญกับการออมค่ะ โดยเฉพาะช่วงเริ่มสร้างตัว บทสรุปเน้นว่าการประหยัดเนี่ย บางทีสำคัญกว่าการหาเงินเก่งซะอีกนะคะ
เออ อันนี้จริงเลยครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่ทำไมหลายคนรู้แต่ทำไม่ได้ล่ะครับ มันมีกับดักอะไรหรือเปล่า
มีค่ะ มีกับดักทางความคิดที่เรามักจะติดโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างชัดๆเลยคือสิ่งที่เรียกว่า expenditure cascades หรือการใช้จ่ายแบบลดหลั่น
การใช้จ่ายแบบลดหลั่น มันเป็นยังไงครับ
คือลองนึกภาพตามนะคะ พอเราเห็นคนในสังคมเรา หรือคนที่เรามองว่าฐานะดีกว่า เริ่มใช้ของแพงขึ้น เปลี่ยนรถหรูขึ้น เราก็อาจจะรู้สึกกดดัน หรือคิดไปเองว่าเราต้องอัปเกรดตามเขาบ้าง ทั้งที่จริง ๆ ของเก่าเราก็ยังดีอยู่
อ๋อ เหมือนใช้จ่ายตามๆกันไป เพื่อให้ดูไม่น้อยหน้า
ใช่ค่ะ เน้นภาพลักษณ์มากกว่าคุณค่าจริง ๆ ทางแก้คือต้องรู้ทันความคิดตัวเอง ถามตัวเองบ่อยๆ ว่าต้องการมันจริงไหม หรือแค่อยากตามกระแส
โห อันนี้เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนโดนลากเข้าไปเรื่อยๆ แล้วมีแนวคิดสร้างความมั่งคั่งอะไรอีกบ้างครับ
อีกอันที่สำคัญคือ มองว่าเงินเป็นเครื่องมือในการซื้ออิสรภาพค่ะ
อิสรภาพ หมายถึงอิสระที่จะเลือกใช้ชีวิตแบบที่ต้องการเหรอครับ ไม่ใช่แค่มีเงินเยอะๆ ไปอวดใคร
ถูกต้องค่ะ คือการมีทางเลือกมากขึ้นในชีวิต เช่น เลือกทำงานที่ชอบได้ มีเวลาให้ครอบครัวได้ คนที่คิดแบบนี้เขาจะมองยาวค่ะ เขาจะไม่ยอมทำงานหนักจนเสียสุขภาพ หรือซื้อของฟุ่มเฟือยเกินตัวเพื่อสร้างภาพลักษณ์
เพราะรู้ว่ามันไม่ยั่งยืน ไม่ใช่อิสรภาพจริง
ใช่ค่ะ แต่มองว่าเงินที่เก็บออมเนี่ยมันคือการซื้อทางเลือกในอนาคตของเรา
ๆ ครับครับ แล้วเรื่องการให้ล่ะครับ เห็นว่าบทสรุปก็พูดถึงเหมือนกัน
มีค่ะ คือแนวคิดจงมอบสิ่งต่างๆ ให้ผู้คนที่เดือดร้อน แต่เรื่องนี้ก็มีข้อควรระวังมาก ๆ เลยนะคะ
การให้นี่ไม่ได้หมายถึงแค่เงินใช่ไหมครับ อาจจะเป็นความรู้ เวลา หรือ connection ก็ได้
ใช่ค่ะ ให้ได้หลายอย่างเลย แต่การให้ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองจนเดือดร้อน บทสรุปเขาเตือนเรื่องผู้ให้หรือ giver เนี่ย มันมี สอง แบบ คือ top giver ที่ให้แล้วตัวเองก็ได้ประโยชน์ คนอื่นก็ได้ประโยชน์ win-win นะคะ กับอีกแบบคือ bottom giver คือให้แต่คนอื่นเสียสละตัวเองตลอด แบบนี้อันตราย
อันตรายยังไงครับ
เพราะมักจะตกเป็นเหยื่อของพวกผู้รับหรือ taker ที่จ้องจะเอาเปรียบได้ง่ายค่ะ ให้จนตัวเองลำบาก อันนี้ก็ถือเป็น Money Script ด้านลบที่ต้องระวังมาก ๆ เลย คือการอุทิศตนช่วยคนอื่นมากไป
ฟังดูแล้วการทำความเข้าใจ Money Script ของตัวเองเนี่ยมันสำคัญจริง ๆ นะครับ ทั้งแบบที่ดีและแบบที่อาจจะฉุดรั้งเรา
สำคัญมากค่ะ การตระหนักรู้คือจุดเริ่มต้นเลย ความสำเร็จทางการเงินจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าหาเงินเก่งแค่ไหนอย่างเดียวนะคะ แต่มันอยู่ที่ความคิดพื้นฐานที่เรามีต่อเงินนี่แหละ
แล้วข่าวดีก็คือเราเปลี่ยนมันได้ใช่ไหมครับ บทสรุปบอกว่าเราเขียนบทใหม่ได้
ใช่ค่ะ เราเปลี่ยนแปลงได้ โดยการรู้ทันความคิดเดิมๆของเรา แล้วก็จงใจสร้างชุดความคิดใหม่ที่มันส่งเสริมความมั่งคั่งขึ้นมาแทนที่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่มันส่งผลต่อมุมมองชีวิตโดยรวม แล้วก็ช่วยปกป้องเรากับคนสำคัญจากปัญหาการเงินได้ด้วย
อืม เยี่ยมเลยครับ
เอ่อมีอีกประเด็นหนึ่งที่บทสรุปทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมาก อยากฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูค่ะ เขาพูดถึงกฎของพาร์กินสันทางการเงินนะคะ ที่บอกว่ารายจ่ายของเรามักจะขยายตัวตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นเสมอ แบบว่าพอเงินเดือนขึ้น เราก็ใช้เยอะขึ้นตามไปเอง
อ๋อ ครับครับ คุ้นๆอยู่
ค่ะ ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะคะว่า เอ๊ะ มีการใช้จ่ายอะไรของเราที่มันค่อยๆ เพิ่มตามรายได้ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตหรือเปล่า เพราะไอ้การใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัวนี่แหละค่ะ มันอาจจะเป็นอุปสรรคเงียบๆที่คอยขัดขวางการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงของเราอยู่ก็ได้
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปทบทวนตัวเองมาก ๆ เลยครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องความเชื่อเรื่องเงิน หรือ Money Script กันไปพอสมควรเลยนะครับ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้ลองนำไปสำรวจความคิดเรื่องเงินของตัวเองดูนะครับผม